เอาหัวหน้าบอกครับ อย่าเสียงดัง ครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับทั้งที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนแล้วก็นักเรียนกรุ๊ปบีนะที่เรียนอยู่ที่บ้านด้วยนะครับอ่าทั้งหมดนั่งลง อ่านั่งให้เรียบร้อย เปิดหนังสือ วิชาสังคมศึกษานะครับทั้งกรุ๊ปบีด้วยนะครับเปิดหนังสือ หน่วยที่หนึ่งครับเปิดเลย เปิดหนังสือหน่วยที่หนึ่ง หนังสือเล่มนี้นี่นะเล่มนี้นะ
หน้าที่เท่าไหร่
หน่วยที่หนึ่งเลย หน้าที่
หนึ่ง สาม
หน้าที่สอง
ทำไมคนอื่นหน้าที่สามคะ
สองสามไง อ่ะนะครับซึ่ง อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่หกแล้วถูกไหมครับเราเรียนออนไลน์กันมาทั้งหมดห้า อี พี นะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หกเราก็จะมาเรียนในเรื่องของหลักธรรมของศาสนานะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะเรียนเรื่องหลักธรรมเราทบทวนความรู้เดิมก่อน นะครับ อ่ะทบทวนความรู้เรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนาใครหันหลังไปนะ อ่ะทีนี้เราดูนะครับอย่างที่ครูบอกไปเมื่อวันจันทร์ใช่ไหมว่า พระพุทธศาสนาเนี่ยมันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมถูกไหมครับทีนี้มรดกมันมีกี่ประเภทนะ
สอง
ใช่เลย
สอง
เอาดู นี่คือมรดกทางด้านรูปธรรมแล้วก็มรดกทางด้านจิตใจทีนี้นักเรียนดู มรดกทางด้านรูปธรรมเช่นอะไร
เป็นรูปภาพ
เช่นเนี่ยโบสถ์วัด อะไร วัดวาอารามต่างๆเจดีย์นะครับแล้วก็อันนี้คืออะไรเนี่ยภาพเนี้ย เห็นไหม
รูปภาพ
มันคือรูปภาพอะไร
ว่า
หนุมานใช่ไหมเออหนุมานเป็นเรื่องอะไร รามอะไร
รามสู
เอ้ยรามเกียรติ์ไงใช่เปล่าเนี่ยภาพนี้ นะครับมันก็คือมรดกที่เป็นด้านของรูปธรรมทีนี้มรดกทางด้านจิตใจล่ะเนี่ย คืออะไร ก็คือหลักธรรมคำ หลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา นี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตักบาตรการไหว้การช่วยเหลือแบ่งปันกันเห็นไหมครับเนี่ยตุ๊กตาของอะไรเก่าๆถ้าเราไม่ได้ใช้แล้วมันยังดีอยู่ก็เราเอาไปทำอะไร
บริจาค
โอมถ้าเรามีของเล่นเก่าๆเราไม่ได้เล่นแล้วเอาไปทำอะไรดี เออเอาไปบริจาคเห็นไหมครับอันนี้ก็คือการช่วยเหลือแบ่งปันกันนะ อีกอันหนึ่งคือ พระพุทธศาสนาเป็น หลักในการพัฒนาชาติไทยใช่ไหมที่เรียนไปใน อี พี ที่สองอ่ะ นะครับมันพัฒนายังไงอ่ะพัฒนาโดยการนำหลักธรรมทางพุทธศาสนานั่นแหละนะครับไปใช้พัฒนาทางด้านกายภาพแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะรวมถึงพัฒนาด้านจิตใจด้วยนะครับนะมันก็จะส่งผลให้เกิดการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆนะครับนำความเจริญก้าวหน้ามาสู่ประเทศถ้าใจเราคิดแต่เรื่องดีๆเราก็จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับประเทศให้กับบ้านเมืองของเราถูกต้องไหมครับถูกนะครับต่อไป การพัฒนาจิตใจ นะหลักธรรมที่เราจะนำมาพัฒนาจิตใจนะครับมันเราจะใช้โอวาทสามประกอบไปด้วยหนึ่งอะไรอ่านพร้อมกัน
ไม่ควร
ไม่
การไม่
อ่านพร้อมกันหนึ่งสองสามการ
ไม่ ความ
เออการไม่ทำความชั่วนะไม่ลักขโมยไม่รังแกสัตว์ใช่ไหมแกน ครับ การทำความ โอ้ยไม่เห็นช่วยตอบเลยการทำความดีเออการทำความดีเช่นมีเมตตากรุณาต่อสัตว์ช่วยเหลือแบ่งปัน ให้ตังอะไรสัตว์ ช่วยเหลือผู้อื่นเช่นในโรงเรียนเห็นครูเดินมาถือของเยอะพลุงพลังเราต้องทำยังไงแล้ว
ช่วย
แสดงความมีน้ำใจไปช่วยครูครับมีอะไรให้ช่วยไหมถ้าครูเขาบอกไม่เป็นไรก็เราก็ไม่ต้องช่วยถ้าครูให้ช่วยเราก็ช่วยไปหรืออีกอย่างหนึ่ง ถ้าสมมุติเราเดินไปตามทางเนี่ย ที่เราไปโรงอาหารเจอขยะอยู่ทำยังไง
เก็บ
แล้วเก็บไหมทุกวันนี้ ไม่เห็นมีใครเก็บเลยครูดูอยู่นะเนี่ยหลักโอวาทสามเห็นขยะอยู่ในห้องไม่จำเป็นว่าต้องให้ครูเห็นให้แล้วให้ครูบอกใครเห็นก็ตามเก็บเลยไม่ต้องให้ใครเห็นเนาะเก็บแล้วก็ไปใส่ถังขยะ หรือ ถังขยะในห้องเต็มเธอก็เอาไปทิ้งกันอยู่นั่นน่ะใช่ไหม ไม่มีใครเอาถังขยะไปเทเลยเราก็เราเห็นนะว่ามันเต็มเราก็เอาไปเทไม่ต้องมีให้มีใครบอกรู้ไหมครับแกน ครับเดี๋ยวครูจะดูนะ
เมื่อวานพี่โอมเขย่านกด้วย
อืมต่อไป หลักที่สามคือการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นะครับยังไงไปดู นะสวดมนต์ไหว้พระเคยทำไหม ทำที่ไหนอ่ะ
ตรวจ
เออที่วัดที่โรงเรียนได้ทำไหม ทำทุกวันศุกร์ใช่เปล่าเออตอนตอนนี้ยังทำไม่ได้เพราะว่า เออเพราะโควิดนะก็สวดที่บ้านได้ไหมอ่ะ
ได้
สวดตอนไหนดีที่บ้าน
ตอนเพลน ก่อนนอน
แฟง สวดตอนไหนดีสวดมนต์ที่บ้าน เออตอนกลางคืนก่อนนอนใช่ไหมครับอืมนองมองกระดานมองกระดานมองจอนู่น แล้วก็นั่งสมาธินั่งสมาธิไหม นั่งตอนไหน
นั่ง
ตอนเมื่อกี้นี่ไงที่ครูให้นั่งใช่ป่ะนั่งสมาธิเพื่ออะไร
ทำจิตใจให้
ให้จิตใจสงบพร้อมที่จะรับสิ่งต่างๆเข้าไปใน เออในสมองพร้อมเรียนจะได้พร้อมเรียน ต่อไป เรื่องของพุทธประวัติอ้าวเปิดไปหนังสือไปหน้าที่ หน้าที่เจ็ด อ้าวเปิดหนังสือไปหน้าที่เจ็ดเรื่องของพุทธประวัติ ถามโอมพุทธประวัติคืออะไรครับ พุทธประวัติคือประวัติของใครเกต
พระพุทธศาสนา
เออประวัติของพระพุทธศาสนาประวัติของพระพุทธเจ้า ถามพลอยพระพุทธเจ้าคือใคร ไม่ใช่ไม่ใช่พระเจ้าอยู่หัว
คือพระศาสดา
เออพระพุทธเจ้าคือศาสดาของศาสนา พุทธถูกต้องนะเดี๋ยวใครที่จะหลับใครที่ไม่สนใจครูจะถาม อ้าวทีนี้เรามาดู พุทธประวัตินะครับเกิดขึ้นมากี่ปีแล้ว กี่ปี
หลายพันปีก็
เออปีนี้ปีอะไรอ่ะ สองพันห้าร้อย เท่าไหร่
หก
เออมันก็เกิดมา สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้วนะครับอ่ะ เริ่มแรกนะครับก็คือเริ่มจากพระพุทธเจ้าเนี่ยประสูติก็คืออะไรประสูติ
เกิด
เกิดมาเกิดวันที่เท่าไหร่
สิบห้าค่ำเดือนหก
มีเกตตอบอยู่คนเดียวเลยสิบห้าค่ำเดือนหกก่อนพุทธศักราชกี่ปี
แปดสิบ
แปดสิบปีนะครับ ต่อไปเมื่อโตขึ้นไปก็เข้าเรียนหนังสือจนเรียนจนไม่ครูจะไม่มีอะไรจะสอนแล้วเพราะว่าพระพุทธเจ้าเก่งมากจำได้หมดแล้วทำได้หมดแล้วก็เรียนไปนะจนเข้าสู่การอภิเษกสมรสแปลง่ายๆเลยคืออะไรอภิเษกสมรสเออแต่งงานกับใครอะ แต่งงานกับใคร เออรู้แล้วเขาชื่ออะไร นู่นดูนู่นอย่าตอบมั่วไอ้แฟรงค์
นางยโสธรา
เออนางยโสธราหรือนางพิมพานะครับตอนนั้นพระองค์อายุเท่าไหร่ สิบหกปีสิบหกปีแต่งงานแล้วเราอายุเท่าไหร่
อายุ สี่สิบสาม
เออยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยใช่ป่ะ ต่อไป พบเห็นเทวทูตทั้งสี่เทวทูตทั้งสี่คืออะไร เป็นเทวดาปลอมตัวมานะแปลงกายมาให้เป็นคนแก่คนเจ็บคนตายแล้วก็อะไร ไม่ใช่คนนี่ไงแก่เจ็บตายนี่ไงไม่ใช่คนเกิดคนอะไร คนที่เป็นนักบวชใช่เปล่าเออพอเห็นแล้วก็ รู้สึกว่าอะไรปลงตัวเองว่าคนเราเกิดมาก็ต้องมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายใช่ไหมแล้วพอดีเห็นนักบวชเขาก็เกิดความเลื่อมใสจึงตัดสินใจที่จะ
บวช
ที่จะอะไร
บวช
ออกบวชนะครับออกบวชนะ แล้วก็พอออกบวชพระองค์ก็ได้ทรงบำเพ็ญเพียรต่างๆหนึ่งในนั้นคือบำเพ็ญเพียรทุกกรกิริยาคืออะไรรู้ไหม คือการ ชื่อก็บอกแล้วทุกกิริยาก็คือทำแล้วมันต้องเกิดความทุกข์ถูกไหม เขา
ทรมานตัวเอง
ทรมานตัวเองนะทรมานตัวเองยังไงบ้าง
อดข้าวอด
เอออดข้าวอดน้ำกัดฟันกั้นหายใจ จนร่างกายเนี่ยจะแทบจะทนไม่ไหวแล้ว เอออ่อนแอแทบจะแทบจะตายแล้วอ่ะนะก็เลยเกิดคิดขึ้นมาได้ว่าการที่เราทำทุกขกิริยาเนี่ยเกิดผลที่ว่าจะทำให้ตรัสรู้ไหม
ไม่
ไม่เกิดจึงเปลี่ยนวิธีนะครับจึงเปลี่ยนวิธี นะเปลี่ยนวิธีการ บำเพ็ญเพียรโดยใช้หลักของอะไร อริยะอะไร
ระยะ
อริยสัจสี่ถูกต้องซึ่งนำไปสู่การตรัสรู้นั่นเองนะครับพระพุทธเจ้าตรัสรู้วันที่เท่าไหร่ดูดิ
ห้าข้ามเดือน
สิบห้าค่ำเดือน ซึ่งตรงกับวันอะไร
ที่เขาเกิด
เออนี่ตรัสรู้กับวันที่เกิดนี่คือวันเดียวกันแล้วนะสิบห้าค่ำเดือนหกเหมือนกันขณะนั้นตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะมีอายุเท่าไหร่
ยี่สิบ
เออ
สิบห้า
สามสิบห้าพรรษาก็คือสามสิบห้าอะไร สามสิบห้าปีนั่นเองถูกต้อง ต่อไปเมื่อ ตรัสรู้แล้วก็ไปแสดงธรรมให้ใครเลยคนแรก ปัญจวัคคีย์ปัญจวัคคีย์คือคนห้าคนนะนะที่เป็นนักบวชอยู่นะครับก็ไป นะปัญจวัคคีย์ซึ่งมีหนึ่งในนั้นคือโกณฑัญญะเนี่ยนะครับเห็นธรรมดวงตาเห็นธรรมเป็นคนแรกนะก็เลย เอ่อแล้วก็ขอบวชเป็นพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนา นะครับถ้าข้อสอบถามว่า ใครเป็นพระสงฆ์รูปแรกในศาสนาพุทธตอบเลยว่าพระ พระอะไร
พระโส
เฮ้ย
โกธัญญะ
เนี่ยชื่อว่าอะไร
โก
โกณฑัญญะถูกต้องนะครับต่อไป เสด็จกลับเมืองเมืองพระพุทธเจ้าชื่อว่าเมืองกรุงกบิลพัสแล้วก็เสด็จกลับเมืองไปนะเพื่อแสดงธรรมให้พ่อให้แม่ให้ญาติพี่น้องนะได้เดียวตาเห็นธรรมนะครับจะได้ไม่อะไร โลภไม่ยึดติดกับสิ่งของไม่ยึดติดกับทรัพย์สมบัตินะครับ สุดท้ายพระพุทธเจ้าก็ทรงเผยแผ่ศาสนาไปทั่วเลยกว้างไกลนะครับสี่สิบห้าปีจึงปรินิพพานในวันที่เท่าไหร่
สิบห้าค่ำเดือนหก
อายุเท่าไหร่ตอนนั้น
แปด
แปดสิบพรรษาก็เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานก็คือตายนั่นเองนะครับเห็นไหมว่าวันอะไรวันเกิดตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานนี้คือวันเดียวกันนะครับ อ่ะต่อไป เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานหรือตายครบหนึ่งปีก็ทำให้เกิดเป็นพศที่ที่เท่าไหร่ที่หนึ่งตอนนี้เราพศอะไรแล้ว สองห้าหกสี่ผ่านมากี่ปีแล้วพระพุทธเจ้า
พันห้าร้อยหกสิบ
เออ สองพันห้าร้อยหกสิบ กว่าปีแล้วนะครับอ่ะอีกเรื่องหนึ่งทบทวนความรู้เรื่องของพระไตรปิฎกเปิดไปหน้าที่
พระไตรปิฎก
สิบเอ็ดหน้าที่สิบเอ็ด
นี่ค่ะ
เออหน้าที่สิบเอ็ด เดี๋ยวถามเดี๋ยวจะถามแล้วนะแสงมณี พระไตรปิฎกคืออะไรคะ คืออะไรดี
ไม่รู้
แก้ม พระไตรปิฎกคืออะไร
ไม่รู้
คืออะไร คือหลักอะไร
หลักธรรมคำสอน
เออหลักธรรมคำสอนในศาสนาอะไรออม ศาสนาพุทธถูกต้อง นะเดี๋ยวใครที่หลับหลับใครไม่สนใจจะถามนะ นะครับนี่เห็นไหมดูนะครับพระไตรปิฎกก็คือเป็นคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาที่ว่ามีความสำคัญมากนะเป็นหลักฐานทางพุทธศาสนานะที่บันทึกหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้นะเป็นลายลักษณ์อักษร นะครับซึ่งเราสามารถนำมาปฏิบัติแล้วก็ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ นะนี่ซึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดกี่หมวดโอม เฮ้ยดูในหนังสือก็มี
สาม
กี่หมวดครับโอม สามครับมีอะไรบ้างเมหนึ่ง ถามเม หมวดแรกชื่อว่าอะไรในพระไตรปิฎก วิอะไร
พระวินัย
วิชัยเปล่า วิอะไร ถามเมถามเมก่อน วินัยเออวินัยปิฎกนะครับวินัยปิฎก เดี๋ยวถาม แกน แกนแกนตั้งใจอยู่เมื่อกี้บอกเอาถามดิมบอกอยากตอบแกนวินัยปิฎกเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เอาดูในหนังสือดิ วินัยปิฎกอะเรื่องอะไร
ข้างหน้าข้างบนจอก็มี
เออ อะไรพระมหากษัตริย์
โอ้ย
อะไรของเอง
หมวดว่าด้วยระเบียบวินัย
พระวินัยปิฎกเนี่ยคือเรื่องที่เกี่ยวกับอะไร คำสอนคำสอนคำสอนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงบัญญัติด้านความประพฤติ
ระเบียบวินัย
ความเป็นอยู่ขนบธรรมเนียมระเบียบวินัย ที่จะเกี่ยวข้องกับการดำเนินกิจกรรมต่างๆนะครับของพระพุทธศาสนาเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดกี่พระธรรมขันธ์ตี กี่พระธรรมขันธ์ เนี่ย สองหมื่นหนึ่งพันพระธรรมขันธ์นะครับ หมวดที่สอง ถาม เอิญ หมวดที่สองชื่อว่าอะไรครับ หมวดที่สองของพระไตรปิฎกชื่อว่าอะไร
บจก็มี
ฮะ เออพระสุตตันตปิฎกหรือพระสูตรนั่นเองนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร โอม พระสุตตันตปิฎกเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ในหนังสือก็มีดูดิ ตรงสีม่วงอะ ถามโอให้โอมตอบก่อน โอมพระสุตตันตปิฎกคืออะไร มั่วแล้วมั่วแล้ว พระสุตตันตปิฎกคืออะไรไอโยเกิร์ต คืออะไร
คือหลัก ค่ะ อ๋อหนู
เรื่องเกี่ยวกับอะไร พระธรรมเทศนาก็คือคำบรรยายธรรมต่างๆซึ่งมีประวัติมีเนื้อเรื่องประกอบมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเท่าไหร่
หนึ่งสอง
สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ เด็กใหม่ชื่ออะไรนะเราชื่ออะไรนะ
สี่
เออพิงกี้กับอะไรนะ เออลืมชื่อลืมชื่อพิงกี้อ่ะต่อไป ถามพิงกี้ ว่าหมวดที่สามชื่อว่าอะไรครับ เออพระอภิธรรมปิฎกนะครับก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับ หลักเออหลักธรรมคำอธิบายที่เป็นหลักวิชานะครับ
ล้วนเลย
เออล้วนๆเลยไม่มีประวัติไม่มีเนื้อเรื่องประกอบเลยหมวดนี้มีเนื้อหาเยอะที่สุดมีอยู่ด้วยกัน
สี่
เออนะครับ
โอ้ย
ต่อไปเข้าสู่ อี พี ที่หกโดยแท้จริง
ฮะเมื่อกี้ไม่ใช่
นะครับเปิดเมื่อกี้ทบทวนไง เปิดหนังสือหน้าที่สิบสาม
สิบแล้วค่ะ
ครูถามคำถามพวกเราหนึ่งคำถามว่า หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาเนี่ยมุ่งสอนให้เราเนี่ยเรื่องอะไร
ทำความดี
เออการทำความดีการอะไรอีกการ เออการไม่ลักทรัพย์
รับระเบียบวินัยค่ะ
ฮะ สอนเรื่องอะไรดีไอ้แฟรงค์ หลักธรรมของพระพุทธศาสนาแล้วเขาสอนอะไรเรา
ระเบียบวินัย
ตอบมาหนึ่งอย่าง สอนว่าอะไรสอนว่าอะไรเร็ว
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ค่ะ
เออเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อะไรอีก
แกนไม่แกนไม่แกน
ไอโอมว่าอะไร เออถูกต้องนะครับก็คือมุ่งเน้นสอนให้เรารู้จักการทำความดีละเว้นความ
ชัว
ชั่วสอนให้เป็นคนดีเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูว่าเราจะเอาหลักธรรมต่างๆเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรเดี๋ยวมีงานให้ทำนะ อ่ะหลักธรรมแรกชื่อว่าอะไรครับสีแดงๆน่ะ ศรัทธา สี่แสดงว่ามันจะต้องมีอยู่กี่คำเออมีอยู่สี่หลักก็คือหลักของศรัทธาสี่ซึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวเรียกถามทีละคนตอบไม่ได้โดนตีนะเขาเนี่ย หลักศรัทธาสี่ก็คือเรื่องของความเชื่อที่ประกอบด้วยเหตุผลนะครับเอาดูอันแรกคือเรื่องของเชื่อในกฎแห่งกรรมเม เปิดหน้าที่เท่าไหร่ครับ เพื่อนเปิดหน้าที่เท่าไหร่แล้ว
สิบสามค่ะ
เออเชื่อในกฎแห่งกรรมก็คือว่า เชื่อว่ากรรมนั้นน่ะมีอยู่จริง นะครับเชื่อว่าเมื่อทำอะไรโดยมีเจตนาที่ดีหรือไม่ดีก็ตามย่อมเกิดผลกรรมซึ่งเป็นกรรมดีหรือว่ากรรมชั่วตามของเจตนา นะครับ ต่อไปหลักที่สอง เชื่อว่ามีผลของกรรม นะครับก็คือว่า ใครทำอะไรใครทำกรรมเช่นใดก็จะได้รับผลอย่างนั้นกรรมมีสองประเภท คือกรรมดีแล้วก็กรรมชั่ว ถ้าเราทำดี มันก็จะได้กรรมดีกรรมดีก็คือเป็นสิ่งที่ดีถ้าเราทำชั่ว เราก็จะได้ผลอะไรผลชั่วตอบแทน เช่นแฟรงค์ลอกการบ้านเพื่อน
ใช่
เนี่ยก็คือผลกรรมนะกรรมชั่วนะ
เมื่อเช้าพี่โอมเล่ากันบ้านหนู
เออเห็นเปล่า ต่อไป สาม สามคือเรื่องของเชื่อว่าสัตว์โลกมีกรรมเป็นของตนเองหมายความว่าอะไรหมายความว่า
ทุกคน
เออทุกคนเกิดมาต้องมีกรรมต้องเป็นส่วนอ่าเป็นผู้รับผิดชอบต่อกรรมที่ทำไว้ทำไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อนชาติไหนก็ไม่รู้เนี่ยเราเรามาเจอกันเนี่ยแสดงว่า มีดิกรรมที่ทำให้เรียนไม่รู้เรื่องอยู่เนี่ย ต่อไปสี่ เชื่อเรื่องของพระปัญญา และการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า นะครับก็คือเชื่อว่าหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นจริงแน่นอนเออถูกต้อง อ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างของการกระทำกรรมดีนะกรรมที่ดีหนึ่ง เนี่ยเห็นป่ะอ่านหนังสือเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว อ่ะเนี้ยคือเชื่อในกฎแห่งกรรมก็คือทำกรรมดีพอเราอ่านหนังสือมันก็จะเกิดผลกรรมอะไรมาทำให้เรา
เรียนเก่ง
เออเรียนเก่งได้เกรด A เกรด C ถูกไหมต่อไป
เดี๋ยวได้เกรดหนึ่งครับ
อ่านอ่านหนังสือปะล่ะ
อ่านครับ
แน่ใจ อ่ะได้เกรดหนึ่งยังมาภูมิใจอีกเดี๋ยวฟาดเลยเลย อ้าวตัวอย่างการทำกรรมที่ไม่ดี รังแกเพื่อนคือกรรมดีหรือกรรมชั่ว
กำชั่ว
กรรมชั่ว พอรังแกเพื่อนแกล้งเพื่อนทำกรรมชั่วไว้ก็จะได้ผลกรรมมาโดยการที่โดนเลย
กูจะตก
เออโดนครูตี ใช่ป่ะโดนครูว่าเอาถูกไหมครับนี่แหละ
ว่าไปหัวผม
ได้แหละคือผลกรรมชั่วไง ต่อไปหลักธรรมที่สองเรื่องของอริยสัจสี่อริยสัจสี่ครูบอกไปแล้วซึ่งเป็นหลักธรรมที่ทำให้พระพุทธเจ้าเป็นอะไร ตรัสรู้ถูกไหมครับอ้าว หลักอริยสัจสี่คืออะไรก็คือความจริงอันประเสริฐหนึ่งคือสมุทัยครูสอนไปแล้วใช่ป่ะทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคใช่ไหมเออ สมุทัยก็คือสาเหตุที่ทำให้เกิดอะไร เกิดทุกข์นะครับ เช่น ยกตัวอย่างการทานอาหารมากเกินไป
มัน
นะ
นะคะมันเป็นคำ
ก็จะนำไปสู่ทุกข์ที่ทำให้เกิดความไม่สบายกายไม่สบายใจก็คือรู้สึกอึดอัดหรืออ้วนขึ้นถูกไหมเออ
เนี่ย
ต่อไปทำให้เกิดมรรคมรรคก็คือข้อปฏิบัติที่ทำให้เกิดความดับทุกข์เช่น เรากินมากไปอ้วนแล้วทำไงก็ต้องออกกำลังกายหรือทานอาหารแต่พอดีไม่ต้องกินเยอะถูกไหมทานอาหารที่มีประโยชน์
ให้ย่อยก่อนไม่งั้น
เสร็จแล้วมันก็จะนำไปสู่
ขอ
นิโรธก็คือเรื่องของความดับทุกข์พอออกกำลังกายเราก็จะเกิดการหุ่นดีแล้วก็ร่างกายแข็งแรงเหมือนกับที่ครูให้ทำงานใน อี พี ที่สามถูกไหม เออเนี่ยเดี๋ยวครูจะให้ทำแบบเนี้ยใครทำไม่ได้โดนวันนี้
อยากทำ
ต่อไป
ไม่ได้
ยังยังสุดท้าย หลัก ไตรสิกขา นะไตรสิกขาก็คือหลักปฏิบัติเพื่อการดำเนินชีวิตที่ดีงามคืออะไรดู เช่น อันแรกไตรแปลว่าสาม ศีล ก็คือการฝึกความประพฤติทางกายให้อยู่ในระเบียบวินัยสองสมาธิ ก็คือการฝึกจิตใจให้เข้มแข็งมีสติรู้ตัวอยู่เสมอ ต่อไปทายสิศีลสมาธิและ
ปัญญา
ถูกต้องปัญญา นะครับปัญญาก็คือการฝึกปัญญาให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริงรู้จักผิดรู้จักถูกอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำในห้องเรียนอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะอันนี้คือการฝึกไตรสิกขามันจะควบคู่กันไปสามคำคือคำว่า ศีล
สมาธิ
สมาธิและปัญญาเราฝึกศีลเพื่อว่ารักษาศีลเพื่อการประพฤติทางกายให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียนนะครับสองฝึกสมาธิเพื่อให้จิตใจเข้มแข็งมีสติรู้ว่าอะไรถูกอะไรชั่ว เอิญทำอะไร การฝึกปัญญาฝึกเพื่อให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริงรู้จักถูกรู้จักผิดรู้ชั่วดีนะครับต่อไป ภาระงานวันที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่หยิบสมุดขึ้นมา เขียนวันที่
ยังค่ะ
แน่ใจว่าเขียนแล้ว เดินไปดูนะ อ่าขีดเส้นใต้ อ่าขีดเลย ภาระงานวันที่เจ็ดใครไม่มีสมุดยกมือ อ่ะ คำชี้แจงนักเรียนไม่ต้องเขียนฟังก่อน นักเรียนกลุ่ม B นักเรียนกลุ่ม B นะครับหยิบสมุดขึ้นมาด้วยนะครับ นะเปิดสมุดเขียนวันที่เจ็ดกรกฎาคมนะครับสองห้าหกสี่นะครับนักเรียนฟังคำชี้แจงนะให้นักเรียนตอบคำถามดังต่อไปนี้ลงในสมุดนะครับจากนั้นถ่ายรูปส่งในรายกลุ่มนะสำหรับกลุ่ม B กลุ่ม A ก็ส่งในคาบเลยจะได้ไม่ต้องมีการบ้าน นะครับหรือถ้าทำไม่เสร็จเอากลับไปทำการบ้านถ้าทำเสร็จเร็วก็ถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มได้เหมือนเดิม นะครับ
หนึ่งสมาธิปัญญา
เอาเอาอ่ะข้อหนึ่ง มีคำถามสองข้อ ช่วยไหมช่วยไหม ข้อหนึ่ง ยกตัวอย่างการกระทำที่เกี่ยวข้องกับศรัทธาสี่ อย่างน้อยสามอย่างศรัทธาสี่จำได้ไหมอันแรก ศรัทธาสี่คืออะไรดู
จะทำผู้หญิงนั่งสมาธิอะคะ
เดี๋ยวหาหาศรัทธาสี่ก่อน
อยากฟังผู้หญิงนั่งสมาธิ
นี่ ศรัทธาสี่คืออะไรเชื่อในกฎแห่งกรรมเห็นไหมเนี่ยว่าเนี่ยตัวอย่างก็คืออ่านหนังสือก็จะได้ผลกรรมที่ดีคือได้คะแนนดี นะครับเชื่อในกฎแห่งกรรมนะอ่ะ เดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้ไม่ต้องกลัวไม่ยาก นะครับอย่างน้อยสามอย่างนะต่อไปข้อที่สอง ผู้ที่ปฏิบัติตามหลักไตรสิกขาจะมีลักษณะอย่างไรไตรสิกขาคืออะไรศีลสมาธิปัญญาเมื่อกี้ที่เราฝึกศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเราได้อะไรนะครับอ่ะเช่น เช่น เราฝึกศีลสมาธิปัญญาใช่ไหมเราก็จะได้เรื่องของ เอ่อเป็นผู้ที่เราฝึกศีลใช่ไหมมีระเบียบวินัยก็เราก็บอกไว้เลยว่า อะไรอ่ะเป็นผู้ที่มีความสำรวมมีกิริยามารยาทกิริยาวาจาที่ดี ใช่ป่ะมีจิตใจตั้งมั่นนะครับไม่ฟุ้งซ่านมีปัญญาที่แหลมคมเฉียบแหลมมีความสามารถ มีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะลงมือทำได้ นักเรียนกลุ่ม B ก็ทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นะอ่ะเดี๋ยวครูจะปิดคลิปก่อนนะครับ นะก็สำหรับ งานในวันที่เจ็ดนี้ก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะครับนักเรียนก็เดี๋ยวครูให้เวลาทำงานนะครับเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงอ้าวลงมือทำได้ครับ
จบเพียง